สวัสดีครับ วันนี้ผมจะจับเอาแบตเตอรี่น้องใหม่ไฟแรง MLHY มาทดสอบกับเครื่องตัดหญ้า DIY ซึ่งปกติเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ผมจะใช้กับแบตเตอรี่ของท่านซู ห้า ซี แปด แอมป์ฮาว ยี่สิบ ก้อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าความจุจริงๆแล้วมันเป็นเท่าไหร่กัน ซึ่งแบตเตอรี่ MLHY นี้มีผลรีวิวใน YouTube ออกมาค่อนข้างดี สามารถจ่ายกระแสได้สูง และที่สำคัญราคามันถูกมาก พิกัดตามที่ระบุคือ สี่ แอมป์ฮาว แต่ผลการทดสอบจากหลายๆเจ้าออกมาตรงกันที่ สองจุดหก แอมป์ฮาว ผมจับสองก้อนมาต่อขนานกันก็จะจ่ายกระแสได้ประมาณ ห้า แอมป์ฮาว ซึ่งเป็นพิกัดเต็มที่ของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ จ่ายกระแสแบบนิ่งๆเรียบๆ ไม่ดึงซีเลตมาใช้เพื่อถนอมแบตยืดอายุการใช้งาน ซึ่งเจ้าตัวแบตเตอรี่ท่านซู แปด แอมป์ฮาว ผมก็ต่อขนานกันแบบนี้ใช้งานผ่านมาเกือบปีครึ่งละ ขณะนี้ก็ยังใช้งานได้ดี เพียงแต่ว่าระยะเวลาของการใช้งานก็จะสั้นลง สำหรับเจ้าแบตเตอรี่ MLHY ตัวนี้ผมให้ผ่านครับ แรงดีไม่มีตกเลยตลอดการใช้งาน คลิปหน้าจะวัดไฟแต่ละเซลล์หลังจากการใช้งานให้ดูกันอีกที